สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะกลับมาพบครูลูกปลาอีกครั้งนะคะ ในการสอนท่ารำระบำไก่นะคะ โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการสอนท่ารำในท่อนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ที่ใช้ในท่อนเพลงท่อนแรกก่อนนะคะ โดยนาฏยศัพท์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีในส่วนของอ่าวงบนนะคะ แล้วก็จีบหงายนะคะ ใช้สองข้างเลยนะ วงบนและจีบหงายทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นจีบระดับอกค่ะนะคะ จีบสองมือที่ระดับอก จากนั้นค่อยๆเคลื่อนมือออกเป็นวงกลางนะคะ ยังไม่พอเราจะมีการยืดแขนให้สุดด้วยนะคะ พร้อมกันนะ จีบที่อก ตั้งวงกลาง แล้วยืดแขนออก อีกรอบนึงนะ จีบที่อก เคลื่อนมือออกเป็นตั้งวง แล้วยืดแขนออกนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ จะเป็นท่าที่คล้ายๆกับท่าเมื่อกี้เลย นั่นก็คือ จีบเข้าหาตัวระดับไหล่นะคะ ระดับไหล่เราเลยนะคะ จีบเข้าหาตัว จากนั้นค่อยๆม้วนมือออกนะคะ แล้วตั้งวงกลาง อ่า ลองอีกครั้งหนึ่ง จีบเข้าหาตัว ม้วนมือออก แล้วตั้งวงกลางนะคะ เราจะใช้ท่านี้สองรอบนะคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันเลยนะ จีบแล้วตั้งวง จีบแล้วตั้งวง อ่า ในส่วนของมือก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามาดูในส่วนของเท้ากันบ้างนะคะ เท้าเนี่ยเราจะมีทั้งการก้าวหน้า การกระทุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า แค่นาฏยศัพท์สองท่าเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งเพลงแบบไหนบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยจะจบดนตรีออกที่การยกเท้าขวาขึ้นถูกไหมอ่า เราจบท่านี้จากนั้นเราจะมีการก้าวหน้านะคะ ด้วยการวางเท้าลงด้านหน้านะคะ ปลายเท้าเฉียงนิดนึงนะคะ เพื่อให้เราสามารถทรงตัวอยู่ได้นะคะ วางเท้าปุ๊บนะคะ แล้วย่อลง อ่า นะคะ เราจะมีการยกส้นเท้าหลังขึ้นนะคะ เป็นการถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้า ปกติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอวางเท้าปุ๊บ เราก็ถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้านะคะ ด้วยการยกส้นเท้าข้างซ้ายนะคะ ข้างหลังขึ้น แล้วย่อตัวลงนะคะ เช่นกันค่ะ พอเราทำเท้าขวาเสร็จ เราก็จะมีการก้าวเท้าซ้ายต่อนะคะ จังหวะที่เราจะก้าวเนี่ย ให้ยืดตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ก้าวเท้ามาข้างหน้า แล้วยุบตัวลงนะคะ เราจะเดินสองก้าวนะ อ่าสมมุติเราจบท่านี้นะคะ ไปต่อก้าวขาที่หนึ่ง ก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าขวาลง ปั้ง ต่อไปก้าวเท้าซ้ายตามมา ปั้ง นะคะ อ่า ทีนี้พอเราก้าวเท้าซ้ายเสร็จแล้วนะคะ ก้าวต่อไปเนี่ยจะเพิ่มการกระทุ้งเท้าเข้าไปด้วยนะคะ เท้าขวาเราอยู่ข้างหลังใช่ไหม เท้าขวาเราอยู่ข้างหลังเราก็ยกเท้าขึ้น แล้วกระทุ้งลงนะคะ ใช้ส่วนของจมูกเท้านะ อย่าใช้เล็บ เพราะเดี๋ยวเจ็บนะคะ ใช้จมูกเท้ากระทุ้งพื้น ปั้ง แล้วก็ก้าวมาข้างหน้า อ่า นะคะ ภาพด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ กระทุ้งเท้าปุ๊บ ยืดตัวนิดนึง แล้วก้าวเท้าวางย่อ อ่า เดี๋ยวเราลองมาทำสามก้าวนี้พร้อมๆกันนะคะ อ่า เราจบที่ยกเท้าใช่ไหม อ่ะ ท่อนแรกนะคะ วางเท้าลง ย่อ ยืดนิดนึง ก้าวเท้าซ้ายตามมา อ่า ย่อ ต่อไปเท้าขวาอยู่ข้างหลัง กระทุ้งนิดนึง กระทุ้งนะคะ แล้วก็ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า ย่อ นะคะ อ่า ทีนี้พอจบท่อนนี้นะคะ เราก็จะมีการเข้าสู่ท่อนเพลงใหม่นะคะ ท่อนเพลงใหม่เนี่ย เราจะใช้ลักษณะของการเอียงตัวไป สี่สิบห้า องศานะคะ เมื่อกี้จบที่เท้าขวาอยู่ข้างหน้า เท้าซ้ายอยู่ข้างหลังถูกไหมนะคะ ท่อนนี้นะคะ เราจะมีการบิดตัว อ่า บิดตัวเสร็จปุ๊บ กระทุ้งเท้าซ้าย ปั้ง แล้ววางเท้าข้างหน้า อ่า แล้วค่อยๆบิดตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ เช่นกันค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เท้าขวาเราอยู่ข้างหลังใช่ไหม กระทุ้งก่อน กระทุ้ง ยืดตัว ก้าวเท้าไปข้างหน้า แล้วบิดตัวกลับมาให้ตรง อ่า เอาใหม่นะ ตอนแรกเรามีการกระทุ้งจบด้านหน้าแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะบิดตัวไปทางขวา กระทุ้งเท้าซ้าย ปั้ง ยืดตัว วางเท้าซ้ายลง แล้วบิดตัวไปทางซ้าย นะ จากนั้นกระทุ้งเท้าขวา ปั้ง ยืดตัว วางเท้าหน้า แล้วบิดตัวกลับมาตรง อ่า เดี๋ยวเราจะมาเข้าท่อนเพลงด้วยกันนะคะ ซึ่งท่อนเพลงสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นท่อนที่เป็นสร้อยแสงแดง พระพราย ขนเขียวลาย ระยับ ปีกสลับ เบญจรงค์ เลื่อมลายยง หงสบาทนะคะ อ่า คำแรกนะคะ เราจะต่อจากท่าที่แล้วก่อนนะคะ ท่าที่แล้วเนี่ย ในดนตรีท่าออกของคลิปก่อนนะคะ เราจะจบที่ยกเท้าขวาขึ้นใช่ไหม ตามด้วย มือซ้ายตั้งวง แล้วก็มือขวาจีบล่างเนาะ จีบอยู่ตรงระดับสะดือนะคะ จากนั้นท่อนแรกจะเป็น สร้อยแสงแดง พระพรายนะคะ จะมีสองท่าด้วยกันนะ ท่าแรกสร้อยแสงแดงเราจะวางเท้าลงนะคะ วางเท้าหน้าอ่าแขนเหมือนเดิม แต่เอียงหัวมาทางขวาแทนนะคะอ่าจบท่านี้นะคะสร้อยแสงแดงวางเท้าลง ยุบอ่าต่อไปคำว่าพระพรายนะคะ ให้เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนมือไปอีกข้าง เปลี่ยนหัวไปทางซ้ายและก้าวเท้าซ้ายมา พระพราย เอาใหม่นะ จบตรงนี้ปั๊บอ่ะจบฝั่งนี้นะคะ พอเข้าดนตรีไปสร้อยแสงแดง ไปพระพรายอ่าต่อไปขนเขียวลายนะคะ เราจะเอามือจีบที่อก พร้อมกับกระทุ้งเท้าขวาด้านหลังนะคะ ขนเขียวลายคำว่าระยับเราจะค่อยๆกางปีกออก เป็นวงนะ แล้วก้าวเท้าขวามาข้างหน้า พร้อมกับยืดแขนออกตึงอ่าคำว่าระยับนะ ระยับเนี่ยเราจะจีบที่อกใช่ไหมสองข้าง แล้วก็กระทุ้งเท้าขวา ขนเขียวลายนะคะ จากนั้นยืดออกระยับอ่าเดี๋ยวมาลองต่อเนื่องกันนะ เราจบท่อนนี้นะคะ ไปสร้อยแสงแดง พระพราย ขนเขียวลายเก้าระยับอ่าอีกครั้งหนึ่ง จบที่ฝั่งนี้อ้าวเอียงหัวข้างซ้ายนะ จากนั้นไปสร้อยแสงแดง อีกข้างหนึ่งพระพราย ขนเขียวลาย ระยับนะคะ ต่อไปอีกท่อนหนึ่งนะคะ ปีกสลับเบญจรงค์นะคะ เราจะเราจบตรงนี้ใช่ไหมลูก เราก็หันตัวมาบิดตัวมา สี่สิบห้า องศาด้านขวานะคะ บิดตัวมาด้านขวาปุ๊บ จีบเข้าหาตัว เท้าซ้ายอยู่ข้างหลังกระทุ้งค่ะ ปีกสลับ อ่าคำว่าปีกสลับคือกระทุ้งนะ ปีกสลับ ม้วนมือออกตั้งวงแล้วก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า เบญจรงค์นะคะ อ่ะ พร้อมกันก่อน ปีกสลับ เบญจรงค์ อีกครั้งนะ ปีกสลับ เบญจรงค์ แล้วบิดตัวมาด้านซ้าย ทำเหมือนเดิม จีบเข้าหาตัวพร้อมกระทุ้งเท้าขวา นะคะ เลื่อมลายยง ก้าวเท้ามาด้านหน้า หงสะบา อีกครั้งนะ เลื่อมลายยง หงสะบา อ่ะ เดี๋ยวลองทำสองข้างพร้อมกันนะคะ จะเป็นแบบนี้ ปีกสลับ เบญจรงค์ เลื่อมลายยง หงสะบา แล้วก็จะหันหน้าตรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองตั้งแต่ท่อนแรกถึงท่อนเมื่อกี้นะคะ เราจบที่ยกเท้าขวา ตั้งวงซ้าย มือขวาจีบนะคะ ไปเข้าเนื้อเพลงเป็นสร้อยแสงแดงนะคะ ไปพระพาย ขนเขียวลาย ระยับ หัน ปีกสลับ ก้าวเบญจรงค์ เลื่อมลายยง หงสะบา ต่อไปเรามาที่ดนตรีรับกันบ้างนะคะ ดนตรีรับของเราเนี่ยจะใช้จังหวะเท้าแบบท่าออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ จังหวะที่หนึ่งเราจะย่อลง อ่า จังหวะที่สองย่ำเท้า จังหวะที่สามย่ำเท้า จังหวะและให้ถอย และจังหวะที่สี่นะคะ ยกขาขึ้นแล้วยุบตัวลงนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อ่า เราจะทำจังหวะเท้าแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ แต่ในส่วนของมือเนี่ยจะมีอยู่สองท่าด้วยกันนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าปรบมือง่ายๆเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มปรบมือจากมือข้างขวาก่อนนะคะ เป็น หนึ่ง อ่ะ แต่มันจะเชื่อมโยงกับการก้าวเท้า นั่นก็คือเราจะยกเท้าซ้ายขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็ปรบมือ หนึ่ง ต่อไปก้าวเท้าซ้ายลงใช่ไหม ย่ำเท้าลง มือแกว่งไปทางซ้าย ย่ำเท้าขวา มือแกว่งไปทางขวา จังหวะและถอยลงนะคะ ยกเท้าขวาตบมือซ้าย สอง เช่นกัน หนึ่ง ย่อลงนะคะ ย่ำเท้าขวา แกว่งแขนไปทางขวา ย่ำเท้าซ้าย แกว่งแขนไปทางซ้าย จังหวะและถอยหลัง และจังหวะที่สี่ ยุบลง อ่า เราจะทำท่านี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ ลองพร้อมกันนะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม และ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 สี่ แบบนี้ อีกท่าหนึ่งนะคะ จะเป็นท่าแทงมือนะ โดยเริ่มจากมือขวาตั้งวงนะคะ มือซ้ายแทงมือลงนะคะ ซึ่งจะเป็นข้างเดียวกับเข่า อ่า มือขวาตั้งวง มือซ้ายแทงลง เวลาเปลี่ยนนะคะ มือที่แทงลงเลื่อนขึ้น มือที่ตั้งวงอยู่ขยับเข้ามา แล้วแทงลง อีกครั้งนะ มือที่แทงลงเลื่อนขึ้น มือที่ตั้งวงอยู่เลื่อนเข้ามาแล้วแทงลง แต่ต้องทำพร้อมกันนะคะ ดูช้าๆก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม และสี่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  เดี๋ยวเราลองมารวมกับเท้านะคะ เราจะทำทั้งหมด แปด จังหวะ พร้อมกันนะ เมื่อกี้เราจบที่ท่าไหนจำได้หรือเปล่า ใช่แล้วนะคะ ยกเท้าขวาขึ้นแล้วก็ปรบมือด้านซ้ายนะคะ ไปต่อจะเป็น หนึ่ง สอง สาม และสี่ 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 อีกครั้ง สอง สาม และสี่ สุดท้าย สอง สาม และสี่ เดี๋ยวเรามาเข้าเพลงกันดีกว่า
เมืองลายยงหงสบาท
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ยากนิดนึงนะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอยู่แล้วนะคะ ครูเนี่ยก็จะลงคลิปไว้ในช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนสามารถเข้ามาทบทวนได้ในเวลาที่นักเรียนว่างหรือว่าที่นักเรียนอยากจะทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถติดตามครูได้ในช่อง Facebook เนาะ เราก็มี Facebook กันอยู่แล้ว มีกลุ่ม Facebook อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ ฝากนักเรียนนะคะกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเรียนกันอีกถึง สาม คลิปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะลงคลิปผ่านช่องนี้อยู่แล้ว กดติดตามไว้เลยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ